แนะนำทำตามนะใครทุนน้อยนี่ครับผมคาร์บอยต้องเข้าแล้วแหละ เฮ้ยคาร์บอยผมต้องมาสวยคูณ8ครับ 5,700เฮ้ยเอาดี คนดู โอ้โห ดอกเดียวเป็นหมื่น โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะก็ดูนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมครับบอยนะครับผมหลังจากที่ ผมไม่ได้เล่นนานนะครับผมคนดูนะฮะก็มาดูกันนะฮะวันนี้จะได้กำไรเท่าไหร่กันนะครับผมคนดูก็ไปลุยกันเลยละกัน let's go นะครับผม มาเป็น1 บาทก่อนเลยละกันนะฮะ ไปครับผม จะจ่ายหรือเปล่าวะเนี่ยตัวน้อยเหลือเกิน เอาละนะครับผมมาดู ยังไงครับผมมาดู มา ขอสวยๆหน่อยมา เว้ยเอาดี เกลือจัด <laughs> เกลือจัดท่านผู้ชมยังไง scatter นะครับผมเข้าหรือเปล่านะครับผม ไม่มาอีกซะด้วย จะเลิศละทีนี้48 บาทสุดท้ายด้วย มา โอ้โหตั้งนานไม่มาอุ้ย ช่ามาทีมาแบบโหดโอ้โห โบบะโอ้โห40 สตางค์โว้ยคูณ16 192 บาทคุณดู ช่า เอาอีกครับผมโอ้โหรัวจัดเลยทีนี้โอ้โหคูณ128ไม่ได้นะครับผม แม่ เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยคนดู สวยๆเลยนะอย่างนี้นะครับผมมาดู โบบาโบบาจัดเลยนะครับผมมาดูทุกท่านนะครับผมสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผม 239.35 บาทนะครับผมดู มาเดี๋ยวเพิ่ม bet ละกัน bet 30ไปเลย วัดดวง <laughs> วัดดวงนะครับผมมาดูมา ไม่แนะนำทำตามนะใครทุนน้อยนะครับผมคาร์บอยต้องเข้าแล้วแหละ เฮ้ยคาร์บอยผมต้องมาสวยคูณ8ครับ 5,700เฮ้ยเอาดี คนดู โอ้โห ดอกเดียวเป็นหมื่น ของแท้นะครับผมดูดอกนี้ก็มาดิครับผม โคตรสุดนะฮะ bet 30ไปเลยนะครับผมวัดใจทีเดียวเลยนะครับผม <laughs> โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับผมเพื่อนๆ มาแล้วยังไง เอาละทีนี้ปันไลละแจกเสร็จหายเลย รอบเดียวพอคาร์บอยบอก <laughs> โอ้โห หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็ชิวๆแล้วนะครับผมทุนแค่60 บาทแตกหมื่นอะ เอาละนะครับผมมาดูยังไง เอาละนะครับผมมาดูยังไงเว้ยเอาดี เฮ้ย เงียบจัด ไม่มาเลยว่ะคนดู <laughs> เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยฮัลโหล เอาแล้วยังไง เอาแล้วยังไงคนดู ไม่เข้าเลย เฮ้ย โอ้ย โอ้โหถ้ายังเงียบยาวขนาดนี้นะครับผมกดเลยนะครับผม30 auto spin ไปเลยนะฮะ โอ้โหดอกเดียวหายเลยจริงๆนะฮะไม่ไหวนะครับผมถ้าเป็นแบบนี้นะฮะโอ้โห เละ <laughs> เละแน่นอนเละเป็นโจ๊กอะ โอ้โหกำไรที่ได้มา แต่ก็เหลือๆนะครับผม เอาละยังไงคาบอย ลดเบ็ดก่อนแล้วกันไม่ไหว โอ้โห10 บาทยังโอเค เอาละมา เอากันใหม่ หมวกมา หมวกต้องเข้าคูณ16โอ้โหน่าจะคูณ32เข้าเนาะ โอ้โห เอาละยังไหลอยู่คูณ128ผมต้องมา โอ้โหจบแล้วคอมโบ จบจ้าดนะครับผมมาดู โอ้โห เกินไปหรือเปล่าครับคนดูนะฮะดอกนี้ 2,393 บาทนะครับผมนะผู้ชม ไปลุยกันต่ออีกนะฮะ เฮ้ย เอาดี ท่านผู้ชมมาแล้วเอผมมาด้วย โบ๊ะบ้าไปอีกสวยอย่างนั้นแหละฮะ สวยอย่างนั้นแหละครับผมโบ๊ะสวย เฮ้ย รัวจัด รัวจัด ของแท้ <laughs> โคตรสวยเลยคนดูดอกนี้นะฮะ 1,575 บาทนะครับผมดูสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ โอเคเลยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็แตกมา 13,000 บาทนะครับผมดูใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ